สวัสดีครับนักศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทุกคนนะครับงานวิทยาบริการและมีการศึกษานะผมจะมาแนะนำเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ อีกเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า Microsoft Teams นะครับผม ความพิเศษของ Microsoft Teams ก็คือ Microsoft Teams เขาจะเป็นระบบ LMS ในการจัดการเรียนการสอนและมี Meeting นะครับที่สามารถสนทนากัน ระหว่างครูอาจารย์แบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับผม ก็ใช้งานยังไงนั้นก็เดี๋ยวตามกันไปเลย ขั้นตอนแรกนะครับนักศึกษาทุกคนเข้าเบราว์เซอร์นะครับเบราว์เซอร์ก็คือ Chrome หรือ Internet Explorer Firefox นี่นะครับ แล้วก็ search คำว่า Google นะครับผม จากนั้นให้พิมพ์คำว่า Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams นะครับ กด Enter นะครับผมก็ตัว Google เขาก็จะเลือก มีลิงก์ User มาให้นะครับให้เราเลือกตัวแรกก็คือ เข้าสู่ระบบ Microsoft Teams ให้คลิกลิงก์ตัวที่ 1 เลยนะครับ คลิกไปเลย นะครับผม จากนั้นเราก็จะปรากฏหน้าของ Microsoft Teams ขึ้นมานะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนว่า Microsoft Teams ตัวนี้เขาจะรองรับ มีรูปแบบในการรองรับอยู่3รูปแบบหนึ่งก็คือรองรับผ่านเบราว์เซอร์ก็คือที่เราจะทำกันวันนี้ 2 ก็คือเป็น Windows App ก็คือเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งแล้วก็ใช้งาน ได้เลย จากนั้นตัวที่ 3 ก็คือตัวที่อยู่ในตัว mobile นะครับ ก็คือ พวก Android หรือ iOS นะครับ มีโปรแกรม Microsoft Teams ก็นักศึกษา สะดวกอุปกรณ์ตัวไหนสามารถดาวน์โหลด แล้วก็ใช้งานได้เลย ใช้งานเหมือนกันนะครับผม แต่วันนี้เราจะมา เรียนรู้ที่เป็นการใช้ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ให้คลิกปุ่มนี้เลยครับ ลงชื่อ เข้าใช้งาน แล้วก็นักศึกษาก็จะมีคำถามว่าใช้ User หรือ Sign in ตัวไหนครับ ก็ดูตามที่หน้าจอเลยครับ เราจะใช้รหัสนักศึกษา นะครับผมตามด้วย @365.ksu.ac.th นะครับ ในการ sign in เป็นตัวอีเมลหลัก ลองใส่กันดูเลย @365.ksu.ac.th นะครับ จากนั้นคลิก next นะ เขาก็จะปรากฏ ให้เราใส่ enter password password คือตัวไหนก็คือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเอง นะครับ ใช้เหมือนกันกับรหัส เข้าอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับผมแต่ ผิดตรงที่เรามี @365.ksu.ac.th ตามท้ายนะครับดังนั้นกดปุ่ม sign in ตอนนี้ stay เราเลือกกด yes หรือ no ก็ได้นะครับให้กด yes โอเค จากนั้นตัว Microsoft Teams เขาจะถามเราว่า เราจะดาวน์โหลด Windows App มาใช้ไหม หรือเราจะใช้ผ่านเบราว์เซอร์ ให้เราเลือกตัวที่ 2 ครับ Use the web app instead นะครับ ก็คือกดใช้ ผ่านเบราว์เซอร์ แล้วก็กด Got it นะครับ Got it เลย อันนี้เราจะเลือกรับ message ก็คือถ้า turn on ก็คือกดรับ message ของเขา แต่ถ้าคือ dismiss ก็คือปิดให้เรา dismiss ไว้นะครับ แล้วหน้าจอที่เราเห็น หน้าจอ ทีม หน้าจอแรกที่เราเข้ามานะครับ ตรงนี้ Your Team ตรงนี้จะเป็นรายวิชาหรือกลุ่มต่างๆ ที่อาจารย์หรือแอดมินในกลุ่มนั้นๆ แอดชื่อเราเข้าไป นะครับ ให้เราเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้น ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็เข้ารายวิชาได้เลยนะครับ แต่ถ้านักศึกษาคนไหนอาจารย์หรือแอดมินในกลุ่มนั้นยังไม่แอดชื่อเราเข้าไป ให้เรามาที่ปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มที่ขวามือด้านบนขวามือที่ชื่อว่า Join or Create Team นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ มาแล้วนะครับ เรา ตรงช่อง Join a Team with a code ตรงนี้อาจารย์จะให้โค้ดมานะครับ เราต้องมีโค้ดรายวิชานั้นๆด้วยนะครับ ในการห้อง ใส่โค้ดเข้าไปเลยครับ อันนี้จะเป็นโค้ดของรายวิชา e-learning นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมี กระบวนการในการ ทำหรือการวิดีโอต่างๆ หรือสื่อต่างๆ ที่เกี่ยวกับคู่มือการใช้งานของ Microsoft Teams อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ Join the team นะครับสมมุติถ้าเรา join ทีมแล้วนะครับ หน้าต่างของ รายวิชานะครับ ก็จะขึ้นมาให้ก็ สมมติถ้าอาจารย์มีสื่อการสอนหรือไปมีข่าวสารอะไรต่างๆ หรือมีการประชุมการเรียนออนไลน์ที่เป็นแบบเรียลไทม์ ข้อความต่างๆ ก็จะขึ้นมาให้ แบบนี้นักศึกษาก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีประชุมก็กด Meet เข้าไป กดรูปจอยเข้าไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับของนักศึกษานะครับที่เข้าตัวในรายวิชาของ Microsoft Teams นะครับผม ก็ขอให้วันนี้งานวิทยาบริการและการศึกษาก็ขอให้น้องๆนะครับมีความสุขในการเรียน ออนไลน์นะครับมากๆวันนี้ก็สวัสดีครับ